ค่ะ นี่คือบรรยากาศ
ได้ละ TikTok
ที่พระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เช้าวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ค่ะ คนค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ไม่แออัดนะคะ จัดระบบดีมากค่ะ เต็นท์นี้จะเป็นที่แจกดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบเพื่อไปสักการะในหลวงค่ะ นี่แก้วก็ได้มา1ดอกนะคะ สีเหลืองนะคะ สวยงามค่ะ สวยทั้งหมดเลยนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นที่รับเสด็จของในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 13 เนาะ เขาก็ยังกางไว้ให้คนนั่งพักผ่อนนะคะ นี่อาจารย์เอเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เอคนสวยของเรา
<laughs> อันนี้
อาจารย์เอมาก่อนเลย
แต่งย้อนยุคค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ เต็มที่เลยนะคะ จัดเต็มเลย
นิดนึงนิดนึง
ไม่เสียชื่ออาจารย์เอได้
เพื่อร่วมรำลึกนะคะ
ค่ะ
ถึงวันสำคัญค่ะ เราก็
สวยของเรานะคะ
ต้อง แต่งองค์งามๆมาในพิธีสำคัญนะคะ
ค่ะ ต้องค่ะ
พลาดไม่ได้นะคะ
มีคนขอถ่ายรูปเยอะมากค่ะ เพราะสวย วันนี้อาจารย์เอสวยมากสวย
<laughs> วันนี้ออกสื่อเยอะ
สวยทุกวันอยู่แล้ว แต่วันนี้ยิ่งสวยนะคะ งามมากๆเลย
นะคะ
งามงามงามแต่งามว่างามปะล้ำปะเหลือ
ก็ เป็นชุดที่เรียกว่าอะไร
<laughs>
เรามีของเราอยู่แล้วนะ <laughs> เราอยู่ในชมรมสานใจสายใยผ้าซิ่นนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เราก็นิยมแต่งกายแบบไทย
อุ้ย ดอกไม้บังขอโทษ
นะคะ สวยงาม
อาจารย์เอสวยอยู่แล้วค่ะ สวยทุกวัน
โอ้ยขอบคุณพี่แก้วอ่ะชมกันเองนะพี่แก้วก็สวยจริงๆอยากให้เห็นชุดพี่แก้วด้วยนะ
วันนี้สวยพิเศษ ค่ะ คุณลุงค่ะ คุณลุงถือให้หน่อย
เดี๋ยวต้องให้ พี่ผู้พันคะถ่ายคู่ให้หน่อยค่ะ เราจะได้รีวิวชุดพี่แก้วด้วย
ถือกล้องให้หน่อยค่ะ ถือกล้องให้หน่อย วิดีโอนะคะอันนี้ ถ่ายไว้ นี
ถ่าย่คนเยอะๆถ่ายธรรมชาติ
ถือนิ่งๆจริงด้วยงั้นแหละ นี่เลยค่ะ
เราเตรียม prop มาด้วย <laughs>
เย้นี่แก้ว
ค่ะ
แต่ลืมใส่ผ้าสะพาย
อันนี้นะคะ กุหลาบสีเหลืองนี่สามารถรับได้ที่เต็นท์นะคะ
ที่เต็นท์ค่ะแจก
มีเจ้าหน้าที่แจกให้นะคะแจกฟรีเพื่อไปถวายสักการะนะคะ
ฟรีค่ะ
ถ้าใครไม่จำเป็นต้องเตรียมดอกไม้มาเองนะคะ ที่นี่มีให้เสร็จสรรพเลยค่ะ ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
โอ้ด้วยเนาะ
นะคะผูกโบสวยงามนะคะ
อาจารย์เอไหว้แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่ามาถึงที่นี่ประมาณ
มาถึง
9:30 นะคะ แล้วก็จอดรถด้านหน้าประตูเลยสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
แก้วก็ได้จอด
ยิ่งสายคนยิ่งเยอะ
มาเลยนะคะ อากาศดีมากๆ
ถึง 1 ทุ่มนะคะ อยากได้ภาพบรรยากาศยามค่ำคืนก็ มาช่วงสัก6 โมงเย็นไปแล้วนะคะ ก็จะได้ภาพสวยๆอีกบรรยากาศหนึ่งใช่เขาจะ
คือไฟสวย
ติดไฟสวยงามค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ตกแต่งสถานที่สวยงาม
อันนี้ เป็นมาแลดูนะคะ
ค่ะ
นี่เป็น
วันนี้พี่แก้วก็มาแบบนุ่งโจงลายไทยนะคะ เสื้อสีเหลืองนะคะจริงมาชุดไหนก็มาได้ขอให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ
อากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะวันนี้
ใช่ แล้วก็ผู้คนก็ สดใสนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส มาด้วยใจจงรักภักดีค่ะ ได้มีเสียงดนตรีเพลินๆด้วยนะคะแล้วก็มีเต็นท์ให้นั่งพักเหนื่อยรอนะคะ
ใช่ค่ะ
รอเพื่อนรอถ่ายรูปอะไรต่างๆนะคะ อ่ะเราเดินสักหน่อย <laughs> นะคะแหมหมุนกันคนละหนึ่งรอบนะคะ <laughs>
ตรงเต็นท์ก็มีการบรรเลงเพลงส่วนมากจะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เนาะ
ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายนะคะ ใครพลาดนี่ต้องรออีกเป็นปีนะคะ กว่าอุทยานนี้จะเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ
อีกหน่อยเราจะได้มาเดินออกกำลังกายเนาะ
ใช่ใช่เป็นปอดของคนกรุงเทพนะคะ
เป็นแหล่ง
เรียกว่าเป็นปอดของคนใจเมืองกรุงเลยนะคะถือว่ามีพื้นที่ใหญ่มากๆด้วยนะคะสวยงาม
ใช่ค่ะ แห่งใหม่เนาะ สวยงามแล้วก็ อยู่ใกล้จุดศูนย์กลาง
ใช่ใช่ใช่
อีกหน่อยจะมีรถไฟ ฟ้าผ่านนะสายสีม่วงแล้วก็สายสีแดง
ค่ะ
แก้วไปศึกษามาเขาบอกว่า
โอเคค่ะ
จะผ่าน จะสะดวกสบายแล้ว
ค่ะ
สามารถเข้าได้ทุกทางเลยค่ะไม่ใช่ทางเดียวเขาบอกให้เข้าได้รอบทิศ
อืม แล้วได้รอบ
เนื้อที่279ไร่นะคะที่ในหลวงรัชกาลที่10
ได้ทรงพระราชทานที่ตรงนี้ ให้สร้าง เป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ เพื่อที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และก็ ที่ส่งเสริมสุขภาพร่างกายนะคะ เป็นปอดแห่งใหม่แห่งกทม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ